ละไมชาริตี้รันเปิดรับสมัครนักวิ่งและพร้อมจำหน่ายเสื้อภายในตลาดประชารัฐ เมื่อวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายในตลาดประชารัฐ อำเภอเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี นายชัยพร ทรัพย์ประเสริฐ หัวหน้าศูนย์กู้ชีพกู้ภัยสมาคมสมุย หน่วยวัดละไม ได้นำสมาชิกเปิดรับสมัครผู้ที่สนใจเข้าร่วมกิจกรรม ละไมชาริตี้รันครั้งที่สอง พร้อมจำหน่ายเสื้อกิจกรรมตัวละ สามร้อยเก้าสิบ บาท โดยมีผู้ที่สนใจสมัครร่วมกิจกรรมพร้อมซื้อเสื้อ ซึ่งหลังจากที่ผ่านมาได้จัดกิจกรรมละไมชาริตี้รันครั้งที่หนึ่งประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก เนื่องจากได้รับความร่วมมือจากผู้เข้าร่วมกิจกรรมทั้งในเกาะสมุยและนอกเกาะสมุย การจัดกิจกรรมครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อนำรายได้จากการจำหน่ายเสื้อกิจกรรมตัวละ สามร้อยเก้าสิบ บาท สนับสนุนด้านการศึกษาให้แก่โรงเรียนเทศบาลหนึ่งวัดละไม พร้อมทั้งสนับสนุนการศึกษาให้กับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลเจ็ดวัดละไม และสนับสนุนภารกิจของศูนย์กู้ชีพกู้ภัยสมาคมสมุย หน่วยวัดละไม กิจกรรมวิ่งละไมชาริตี้รันครั้งที่สอง จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมสร้างความสัมพันธ์ภายในครอบครัว ด้วยการออกกำลังกาย เน้นการมีส่วนร่วมทำกิจกรรมร่วมกัน โดยแบ่งระยะการวิ่งสามระยะ ได้แก่ การวิ่งระยะสั้นด้วยระยะทาง สองจุดห้า กิโลเมตร วิ่งระยะ หกจุดห้า กิโลเมตร และวิ่งระยะทาง สิบจุดเจ็ด กิโลเมตร สำหรับผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมที่สมัครมีสิทธิ์รับเหรียญที่ระลึกกิจกรรม ละไมชาริตี้รันครั้งที่สอง พร้อมถ้วยรางวัล การจัดกิจกรรมครั้งนี้เป็นการช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวแบบวิถีชุมชนชาวละไมอีกด้วย ผู้เข้าร่วมกิจกรรมจะได้สัมผัสบรรยากาศเส้นทาง วิ่งผ่านจุดชมวิวที่สวยงามของเกาะสมุย นักวิ่งที่สนใจเข้าร่วมกิจกรรม หรือสนับสนุนเสื้อละไมชาริตี้รันครั้งที่สอง สามารถสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด แปด สาม หนึ่ง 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 เจ็ด และ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด แปด เจ็ด สาม สี่ ศูนย์ ห้า หรือเพจ Facebook ละไมชาริตี้
สนับสนุนข่าวโดย โรงพยาบาลวัฒนแพทย์ สมุย ร้านอาหารมิสสมุย บริษัทเรือเร็วลมพญาจำกัด ร้านอาหารฮักสมุย โฮมมาร์ทฟ้าทวีพร และฟ้าทวีพรเดคคอร์ ร้านอาหารบีชเมาน์เทนคลับขนอม ร้านอาหารหนานหยวน